สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุคนครับผม เมื่อนี้ก็จะมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย
น้องงานชอบหรือไม่ชอบ
วันพุธที่21มิถุนายน2566
ชอบสงกรานต์
เมื่อวันจันทร์เซียนหนองคายกันหลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุด เข่าบนล่างมา2งวด3งวดเข่าบนล่างมา3งวด งวดที่4หลุด อ่ะว่าเป็นหยังพี่น้องเลขกับมีเขาไม่หลุด
ยายชอบ
เราก็มาตามกันต่อ วันพุธที่21มิถุนายน2566
งานบ้านเหรอ ช่อง อืม ก็ โอเคอะ ไม่เหลือ
ลาวพัฒนา
อย่างเงี้ยของที่เราไม่ชอบไอ้อย่างที่เราชอบไม่ใช่อะไรด้วย อันตราย
ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย เลขติดเลขวิ่นบนล่าง เลขติดเลขวิ่นบนล่าง6 7 8เลขประกบ2 3 4บน ล่าง วิ่ง บนล่างวิ่งลูด7บนล่างวิ่งลูด7กับ8
แม่ มันไม่มีอันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้เหรอเราอีกไม่ใช่
บนล่างวิ่งลูด7กับ8จับคู่ จับคู่82 83 84 72 73
อร่อย อืม แต่ฉัน
74
ไม่ค่อยชอบอะไรที่ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบคือล้างจาน
62 63 64
บ้าน
9คู่9คู่บนล่างไปกับ วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง7กับ8ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด8ติด7 พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันพุธที่21 มิถุนายน 2566 ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง 6 7 8 2 3 4
ทำการบ้าน
บนล่างวิ่งลูด7กับ8
ทำการบ้าน
บนล่างวิ่งลูด7กับ8
เดี๋ยวไว้ที่ค่ะว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำ
ส่วนจับคู่ก็มี82
เอาหนู
83 84 72 73 74 62 63 64 วิ่งลูด7กับ8เน้นก็เน้นติด7ติด8 82 83 84 72 73 74
เนี่ย
82ถ้า FC บ่มัก ก็ ผ่านได้ได้พี่น้อง เพราะว่ามันออกเลขบนมันออก82เลขล่างออก09งวดที่แล้ว แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน ขอบบุญขอบคุณเซียนหนองคายหลายครับผมที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอา2 ทุ่มครึ่งของวันพุธขอให้โชคๆมันๆรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ชอบที่สุดคือ ชอบที่สุดคือ ไปตลาด เออ มีเยอะ ชอบนี่ไง ชอบเสียงเพลง ชอบเครื่องเสียงเพลง เสียงอะไรชอบเครื่องเสียงเพลง